สวัสดีทุกๆท่านนะครับ วันนี้เรามารับแมวเอ้ยไม่ใช่เรามาติดสัญญาณกันขโมยและกล้องวงจรปิดนะครับ ส่วนจะมีอะไรแบบไหนอย่างไรตามมารับชมพร้อมกันได้เลยครับ
โจทย์ของลูกค้าวันนี้นะครับ ต้องการกล้องวงจรปิดและสัญญาณการขโมยนะครับ แต่นะครับมีสัตว์เลี้ยงนะครับผมเดี๋ยวช่างปอจะพามาดูนะครับว่า วันนี้มีอะไรกันบ้างนะครับผมนี่ครับ พระเอก Alarm เอ เอ็กซ์ Pro นะครับผมจับคู่กันกับ กล้องวงจรปิด Hikvision ColorVu นะฮะ ตอบโจทย์ลูกค้าอย่างแน่นอนครับผม ส่วนจะมีอะไรแบบไหนอย่างไรกัน ตามมารับชมพร้อมๆกันได้เลยนะครับ
นี่ก็คือเครื่องบันทึกนะครับ เราใช้เป็นเครื่องบันทึกของ Hikvision นะครับ และ Switching ก็ยังเป็นของ Hikvision และที่มากไปกว่านั้นคือการขโมยก็จะเป็นของ Hikvision นะครับ เอ เอ็กซ์ Pro และที่ทุกท่านได้เห็นนี้ก็คือ Magnetic Switch นะครับ ตรวจจับประตูหน้าต่างลิ้นชัก หรือเอาไปประยุกต์ใช้กับอย่างอื่นก็ได้นะครับ ต่อไปเป็นงานเดินท่อนะครับ สังเกตได้นะครับว่างานเดินท่อของเราเนียบเรียบร้อยมาตรฐานนะครับ ดูได้จากแนวท่อเลยนะครับ ทีมช่างเราใส่ใจทุกจุดนะครับ ลองดูได้จากผลงานนะครับ เรารับประกันได้เลยนะครับว่าผลงานของเราไม่เป็นสองรองใครอย่างแน่นอน ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่สำคัญเลยนะครับ คือจุดบริเวณประตูหลังบ้าน ตรงนี้แหละครับที่ทางหัวขโมยนั้นเลือกใช้เป็นจุดแรกๆในการเข้ามาภายในบ้านของเราเลยนะครับ ยังไงระมัดระวังกันด้วยนะครับ นี่แหละครับโจทย์ของลูกค้า ถ้าหากท่านใดสนใจติดสัญญาณกันขโมย อย่าลืมแจ้งช่างล่วงหน้าด้วยนะครับ จะได้ออกแบบระบบเพื่อรองรับกับสัตว์เลี้ยงของท่านครับ นี่เลยครับพระเอกของงานตรวจจับบุคคลนะครับ แต่ว่าไม่ตรวจจับสัตว์เลี้ยง หรือสัตว์เลี้ยงที่มีน้ำหนักไม่เกิน สามสิบ กิโลนะครับ แล้วก็จุดข้างบ้านนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญที่เราต้องติดเซ็นเซอร์ประตูหน้าต่างไว้ด้วยนะครับ นี่เลยป้องกันทั้งทีก็ต้องป้องกันให้ครบทั่วทั้งหลังนะครับและที่ขาดไม่ได้เลยก็คือประตูทางเข้าหน้าบ้านนะครับ นี่ครับ ถ้าเซ็นเซอร์ห่างออกจากกัน เซ็นเซอร์ตัวหรือว่าตัวอุปกรณ์ก็จะทำงานทันทีเลยนะครับ และที่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นก็คือกล้องวงจรปิด Hikvision ColorVu นะครับ ซึ่งเป็นชุดขายดีของทางร้านเลยนะครับ ลูกค้าลองดูได้เลยนะครับว่างานติดตั้งนะครับ คุณภาพและบริการหลังการขาย คืองานของเรานะครับผม ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
กล้องวงจรปิด Hikvision รุ่น ColorVu นะคะ มีการนำเทคโนโลยีสุดล้ำที่เข้ามาช่วยในการพัฒนา ในตัวกล้องมีค่า F หรือค่ารูรับแสงมากถึง หนึ่งจุดศูนย์ ค่ะ ทำให้มองเห็นในที่ที่แสงน้อย หรือที่มืดได้ค่ะ ตัวกล้องจะจับภาพสีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อีกทั้งยังช่วยในเรื่องของการเฝ้าระวังได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ
จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้ ถ้าหากท่านใดสนใจกล้องวงจรปิด และสัญญาณการขโมย สามารถติดต่อสอบถามช่างปอได้เลยนะครับ หรือท่านใดมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสัญญาณการขโมย และกล้องวงจรปิด ก็สามารถสอบถามช่างปอเข้ามาได้เลยนะครับ ช่างปอยินดีตอบทุกคำถามครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ให้ช่างปอด้วยนะครับ วันนี้ช่างปอขอตัวลากันไปก่อน ขอบคุณมากนะครับที่รับชมคลิปกันจนจบครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ